ยิ้มที่งานเริ่มแล้วเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนก็รอคอยที่จะฟังครับกับงานดีๆในวันนี้นะฮะกับการแถลงข่าวเปิดตัวแคมเปญกับลดโลกเลอะกับกลัฟเที่ยวทัชใจดีต่อใจดีต่อโลกดีใจมากๆนะวันนี้ผมแบงค์พิธิพัฒน์นะฮะรับหน้าที่พิธีกรแล้วก็เชื่ออย่างยิ่งจากรอยยิ้มของทุกคนพร้อมแล้วที่จะเจอกับบุคคลที่จะทำให้ดีต่อใจเหลือเกินดีต่อใจไหมฮะ ดีแน่นอนนะวันนี้จะได้ทราบถึงรายละเอียดของโครงการนี้ครับ Responsible Tourism เป็นคำที่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะพอรู้กันอยู่แล้วแต่เดี๋ยวจะได้ฟังจากท่านบริหารคนสำคัญนะครับว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรและก็จะได้เจอกับบุคคลที่ดีต่อใจเอามากๆนั่นก็คือพรีเซนเตอร์ของแคมเปญนี้นั่นเองนะฮะบอกเลยวันนี้ดีต่อใจเป็นพิเศษพูดไปเดี๋ยวไม่เห็นภาพเดี๋ยวได้เจอแน่นอนแต่ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับโครงการนี้แคมเปญนี้นะฮะผ่านคลิปวิดีโอตัวนี้เลยนะพร้อมแล้วเชิญ
น้องๆลูกบอลพร้อมเจอแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับพรีเซนเตอร์ลดโลกเลอะของเราประจำปีนี้ค่ะ เชิญค่ะอยู่ข้างล่างเลยค่ะ
เสียงดังๆต่อเนื่องเลยกับพี่ลูกบอลกลัฟคณาวุฒิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องกลัฟสวัสดีค่ะ
เรียนเชิญขึ้นนั่งสักเล็กน้อยนะฮะเราได้เตรียมความพร้อมบนเวทีนะฮะนี่
ครับ
เรียนเชิญนั่งได้เลยนะครับ มาครับ ได้เลยครับแบมขออนุญาตให้พิธีการได้นั่งตรงกลางนะอ่าจะเป็นเฟรมที่สวยมากขอบพระคุณนะครับ
ได้เลยครับ
เมื่อกี้พิธีการได้ทักแขกผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วขอเชิญให้น้องกลัฟได้ทักทายทุกคนในวันนี้เลยเชิญเลยครับ
ได้ครับก็สวัสดีพี่ๆผู้ใหญ่แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนด้วยนะครับผมผมกลัฟคณาวุฒิครับ
เอาละ พูดมาน่าจะชื่นใจมากเลยไหมครับวันนี้
ชื่นใจเราต้องเรียกว่าทัดใจแล้ววันนี้เนี่ยทัดใจดีต่อใจมากๆเลย
ทัดใจ ครับ
น้องๆก็โอ้โหเราเห็นแบบนี้นะเรารู้เลยว่าคนที่จะเป็นสารตั้งต้นสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวแบบรับผิดชอบเนี่ยเป็นใครไปไม่ได้เลยนะ
นี่
น้องกลัฟเลยนะคะลูกบอลต้องเที่ยวตามน้องกลัฟเลยนะคะ
ทุกคนจะเที่ยวตามกลัฟไหมฮะ เที่ยวตามแน่นอนก็เหมือนวันนี้แหละไปทั่วไทยทุกคนก็ไปอย่างแน่นอนแต่ก่อนอื่นเลยขออนุญาตถามพี่กลางก่อนถึง Responsible Tourism ครับอยากให้ได้แชร์ให้ได้ฟังครับถึงความสำคัญตรงนี้ครับ
Responsible Tourism เนี่ยพอเราแปลเป็นภาษาไทยก็ง่ายๆเลยมีเรื่องของการเที่ยวอย่างรับผิดชอบ
ครับ
การเที่ยวอย่างรับผิดชอบเนี่ยมันมีมานานแล้วนะคะเพราะว่าแน่นอนว่าถ้าประเทศของเราเนี่ย
อืม
นักท่องเที่ยวเดินทางมาแล้วไม่รับผิดชอบเดินทางไปแล้วทิ้งขยะทำลายสิ่งแวดล้อมประเทศไทยจะไม่ได้ดีมาถึงขนาดนี้แต่แน่นอนค่ะมันไม่
ไวกว่าพิธีกรอีกอ่ะ
ไวกว่าไวกว่าพิธีกรไวกว่าพิธีกร แน่นอนว่าตอนนี้ในเรื่องของสถานการณ์ทั่วโลกเราจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงชั้นบรรยากาศเยอะมากๆหลายๆที่เราไม่เคยเห็นแต่ว่าในชีวิตเราเราเห็นแล้วดังนั้นเนี่ยเราจะนิ่งเฉยต่อภาวะการเปลี่ยนแปลงของโลกไม่ได้มันก็เริ่มจากการเดินทางของเราเริ่มจากการใช้ชีวิตของเราการปลดปล่อยคาร์บอนให้น้อยที่สุดเพื่อที่จะไม่ทำลายในเรื่องของสิ่งแวดล้อมการเดินทางท่องเที่ยวมันคือการที่เราต้องเดินไปนู่นไปนี่ในการที่เราต่างๆสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราก็คือสิ่งแวดล้อมถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่เราต้องคำนึงถึงสภาพแวดล้อมเราต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเราต้องคำนึงถึงสังคมชุมชนที่อยู่บริเวณในที่ที่ต่างๆเหล่านั้นเพราะฉะนั้นมันก็คือการเดินทางท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบเราบอกว่าเอ๊ะแล้วแล้วน้องๆอาจจะบอกว่าแล้วการการเดินทางท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบเนี่ยมันมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของท่องเที่ยวได้ไหมใช่ มันเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการท่องเที่ยวเลยและจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆประเทศนะคะให้ความใส่ใจจนถึงขั้นที่ว่ามันอาจจะเป็นข้อกฎหมายที่มาบังคับสำหรับคนเดินทางถ้าคนเดินทางเนี่ยเดินทางไปในที่ที่เขาไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อม ประเทศต่างๆเหล่านั้นเขาแบนนักท่องเที่ยวที่จะให้เดินทางมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยเราเองเนี่ยพี่บอกได้เลยนะคะว่าเราเป็นสยามเมืองยิ้มทุกคนจะบอกว่าเรามีรอยยิ้มที่มีแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่อยากให้ทุกคนได้เห็นและอยากทุกคนอยากจะให้เป็นสารตั้งต้นที่บอกว่าคนต่างประเทศเขามองว่าเรานอกจากเป็นคนที่มีรักโลกอันนี้ถือว่าดีมากๆเรายังไม่ได้มีตรงจุดนั้นสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติแต่ตอนนี้เราจะเริ่มเราจะเริ่มไปทีละน้อยๆและเราจะเริ่มให้เห็นเด่นชัดจริงๆเพราะว่าอัตราต้องบอกน้องก้าวนี้นะคะว่า ความชี้ตัวชี้วัดที่สำคัญมากๆว่าประเทศไหนจะประสบความสำเร็จในเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ตอนนี้มีสองตัว
ครับ
หนึ่งก็คืออัตรารายได้จากการท่องเที่ยวที่สูงขึ้น ในขณะเดียวกันอัตราการทำลายสิ่งแวดล้อมก็ต้องต่ำลง
น้อยลง
ด้วยต้องน้อยลงอันนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นตัวชี้วัดที่สำคัญ
อืม
ก็ฝากน้องๆด้วยนะคะลดโลกเลอะเที่ยวทัดใจดีต่อใจดีต่อโลกก็ต้องเที่ยวกับน้องกลัฟค่ะ
นี่ครับผม
เที่ยวแบบฉบับกราฟด้วยเดี๋ยวกราฟก็ต้องมาบอก
แบบฉบับกลัฟด้วย ใช่แล้ว ซึ่งนี่แหละฮะจริงๆแล้วพี่กลางได้ตอบไปเป็นที่เรียบร้อยว่าทำไมถึงกลัฟคือด้วยเสียงตอบรับแบบนี้แล้วเขามีแฟนๆมากมายด้วยถูกต้องไหมฮะ
เพราะว่า กราฟถือว่าเป็นเป็นผู้ทรงอิทธิพลในการดำเนินงานในเรื่องต่างๆ พี่พี่เคยทำงานกับกราฟมาหลายๆครั้งเนี่ยจะเห็นว่าน้องเนี่ยเขาเขาชอบเดินทางท่องเที่ยว การเดินทางท่องเที่ยวเนี่ย กราฟเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ดังนั้นเองเนี่ยในสิ่งที่กราฟจะทำมันจะเป็นสารตั้งต้นที่ดีสำหรับคนที่จะ follow กราฟในส่วนของการที่จะบอกว่าเออแล้วเขาก็ทำตามกราฟแล้วมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีแล้วอยากจะบอกน้องๆนะคะ การทำตามเนี่ยไม่ใช่ทำตามแค่เฉพาะแคมเปญนี้ขอให้ทำตามไปเรื่อยๆเพราะอันนั้นมันมีอานิสงส์ที่มีคุณอนันต์กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจริงๆค่ะ
จริงนะฮะซึ่งก็คือประเทศไทยซึ่งก็คือบ้านเกิดของเราทุกคนนี่เองนะครับผมมาฮะได้ฟังจากพี่กลางไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งต้องบอกว่าวันนี้พิเศษมากครับพี่กลางแบมเองก็ได้มีโอกาสเจอน้องกลัฟตามงานอีเวนต์กับ พี่กลางเลย วันนี้มาลุคใหม่ครับ กับบทบาทใหม่ดีต่อใจไหมทุกคน เที่ยวทัดใจดีต่อใจดีต่อโลกโอ้โหดีต่อใจพี่พี่ลูกบอลมาก
แต่ผมไม่ชินเลย
อ๋อลูกบอลก็ไม่ชินเหรอคะอ๋อ
เพราะว่าผมผมไว้ผมยาวมาปีกว่าๆได้แล้ว
เออ
อุ้ยแต่พี่ยังว่าน่าแบบทัดใจมากเลยอ่ะจริงๆแล้วรู้สึกน่ารักมาก
ขอบคุณมาก
น้องกราฟบอกมาว่าที่ cut my hair เพราะทุกคน care my heart ไงฮะ ก็เลยต้องตัดผมในวันนี้ฮะ
อันนี้ได้ได้ได้
ครับผมเห็นน้องกราฟตัดผมไม่อาต้องหามุกมาหน่อยแล้วฮะ
ยอด ดีเลยครับพี่
ขอบพระคุณนะฮะมาครับกราฟเป็นไงบ้างกับ
ครับ
เราคุยเรื่องตัดผมไปแล้วบทบาทใหม่ในครั้งนี้กับการเป็นพรีเซนเตอร์แคมเปญ
ครับ ครับผมดีใจดีใจแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆทททมากๆที่เล็งเห็นศักยภาพของผมในตรงนี้นะครับก็ดีใจมากๆที่วันนี้ได้มีโอกาสมาเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนในการช่วยกันรณรงค์ลดโลกเลอะกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้
เรียกได้ว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลนะฮะทางความคิดนะฮะ
มันมันดูน่ากลัวเยอะผู้ทรงอิทธิพล
เฮ้ยไม่น่ากลัวสิ สิมันมีนัยยะที่สำคัญมาก แล้วก็สิ่งที่เราทำมันเป็นแรงบันดาลใจดีๆให้กับทุกๆคนเนอะ
ยินดีเลยครับพี่
งั้น
เป็นเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจ
อืมเป็นผู้สร้างแรงบันดาล
นะ
ขอบคุณ
ใจ
เป็นเป็นเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ
มากเลยครับ
เรามาทำดีเพื่อโลกของเรา เรามาทำดีเพื่อประเทศและเพื่ออุตสาหกรรมของเราอ่
ยินดีมาก
จริงเลยครับ
า
จริงเลยครับ งั้นขออนุญาตถามน้องกลัฟถึง
ครับ
นิยามของคำว่าลดโลกเลอะกับกลัฟ
ครับผมต้องบอกก่อนเลยว่า ผมเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวธรรมชาติมาก แล้วผมก็รักในการท่องเที่ยวธรรมชาติมาก
อืม
และรู้สึกสนุก enjoy กับการท่องเที่ยวมากเลยครับผมจนบางทีเราอาจจะท่องเที่ยวจนละเลยในบางเรื่องไปครับผมอย่างที่พี่ๆได้พูดไปก็คือเรื่องของขยะหรือของเรื่องเรื่องของธรรมชาติอะไรพวกนี้ครับผมผมรู้สึกว่าการที่เราท่องเที่ยวเนี่ยเราได้ความสนุกกลับมาแล้วอ่ะเราก็ควรจะตอบแทนด้วยการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมตอบกลับไปด้วย
อืม
เช่นลดขยะง่ายๆเลยครับผมแค่ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางเนี่ยผมว่าก็ช่วยได้เยอะมากๆแล้ว แล้วก็มีอีกหลายวิธีแล้ว เช่นการท่องเที่ยวแบบ low carbon ก็มีอีกหลากหลายวิธีเลยครับผมนี้ก็ฝากทุกคน ติดตามด้วย
เนอะเนอะแล้วในแบบเวอร์ชันของเราแหละ
ใช่
เพราะว่าพี่กลางได้บอกแล้วว่าเฮ้ยอยากให้ทุกคนได้ตามการเที่ยวใน way ของเราด้วยอ่ะ
ใช่เลยครับผม
มันเป็นยังไงแชร์ตัวอย่างให้ได้ฟังที่เรามี
อ่าถ้าอย่างของผมเลยนะครับเวลาผมไปเที่ยวพวกธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยสิ่งแรกที่ผมจะทำเลยและและให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับคือเรื่องของขยะครับผมเพราะว่า
อืม
ทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่าธรรมชาติกับขยะมันมันอยู่ด้วยกันค่อนข้างยากครับผมผมเลยรู้สึกว่าเราควรจะจัดสรรให้ให้ให้เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเราก็อยากจะให้ลูกหลานของเราหรือว่าเด็กรุ่นต่อไปอ่ะเขาได้เห็นธรรมชาติที่มันสวยแล้วก็สดใสสวยสวยงามเหมือนกับที่เราได้เห็นในปัจจุบันด้วย
เออ เนอะ
ครับผม
นี่คือเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่น้องกลัฟยกตัวอย่างมานะครับ ที่ทำควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวเพียงแค่ขยะที่เราสร้างขึ้นมาไม่ได้ทิ้งข้างทางเรี่ยราดเก็บกลับไปทิ้งให้ถูกวิธี
ใช่ครับ แค่นั้นก็ง่ายๆเลยครับผม
แค่นั้น เป็นเบื้องต้นเลยนะครับ
ใช่ครับ
เชิญชวนเลยนะครับ อยากให้ทั้งสองท่านได้เชิญชวน ให้ทุกคนได้ท่องเที่ยวแบบ responsible tourism เชิญพี่กลางก่อนเลยครับ
วันนี้เราต้องขอบคุณท่านผู้แทนจากกระทรวงทรัพยากรด้วยนะคะ ท่านผอท่านถือว่าเป็นหนึ่งคนที่มีบทบาทมากๆเลย เพราะว่าแน่นอนว่าอุทยานประวัติศาสตร์ทรัพยากรทางธรรมชาตินี่มีความสำคัญเหมือนที่น้องกัฟบอกนะคะว่าเวลาที่เราไปเที่ยวเราไม่สร้างมลภาวะเป็นพิษเราไม่สร้างขยะและที่สำคัญค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้อยากให้ช่วยแชร์ อยากจะให้ช่วยแชร์ประสบการณ์ว่าแล้วเราเที่ยวอย่างไรที่ดีต่อใจดีต่อโลก ให้กลายเป็นการขยายความเชื่อมเกี่ยวให้น้องๆคนอื่นๆที่เขาก็อยากเดินทางท่องเที่ยวแบบเราเพราะแน่นอนว่าเราทำได้เราเป็นได้เราก็ต้องแชร์เรื่องโมเมนต์ดีๆต่างๆเนี่ยให้ทุกคนขยายความเชื่อมเกี่ยวอย่างที่บอกนะคะขยายความเชื่อมเกี่ยว ให้ไกลไปให้ได้ที่สุด น้องกลัฟเองเนี่ยแฟนคลับไม่ได้มีแค่เฉพาะในประเทศไทย แต่มีทั่วโลก อยากให้ทั่วโลกได้เห็นว่าแล้วประเทศไทยเราเริ่มแล้วค่ะในเรื่องของการท่องเที่ยวแบบรับผิดชอบ ก็ต้องเชิญชวนนะคะพี่ๆน้องๆทุกๆคนเลยนะคะแฟนคลับน้องลูกบอลทั้งหลายของน้องกลัฟก็ขอให้ลูกบอลอันนี้เตะไปให้ไกลที่สุดให้ทั่วโลกได้เห็นว่าประเทศไทยเราพร้อมแล้วการเข้าสู่ Responsible Tourism อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ
ขอบพระคุณพี่กลางครับปรบมือให้กับพี่กลางด้วยนะฮะ
พร้อมโดนเตะกันนะครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นสิแหม เตะแบบเป็น feel แบบป่าวประกาศกันออกไปช่วยกันประชาสัมพันธ์เนอะแล้วก็ที่พี่กลางบอกเมื่อสักครู่นี้ถูกต้องเลย ติดแฮชแท็กกันด้วยนะฮะทุกท่านกับลดโลกเลอะกับกลัฟเนอะใช่ไหมอ่ะพี่กลางเชิญชวนเลยครับ
ใช่ ใช่ครับ ครับผมก็อยากจะขอฝากแคมเปญดีๆอย่างนี้ไว้กับพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับช่วยกันปลูกฝังและกันเพราะผมรู้สึกว่ามันก็จะส่งผลดีต่อ
เนอะใช่ไหมอ่ะพี่กลางเชิญชวนเลยครับ
ใช่ครับ ครับผมก็อยากจะขอฝากแคมเปญดีๆอย่างนี้ไว้กับพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับช่วยกันปลูกฝังและกันเพราะผมรู้สึกว่ามันก็จะส่งผลดีต่อลูกหลานของเราในรุ่นต่อไปด้วยก็ลูกหลานพี่ๆทุกคนรวมถึงลูกหลานของผมด้วยนะครับยังไงก็
จะมีลูกแล้วเหรอครับ
ในอนาคตในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้คนช่วยกันรณรงค์แคมเปญดีๆอย่างนี้ไว้ด้วยนะครับผม
โอเค ติดตามกันได้นะฮะ แต่แน่นอนความพิเศษของเราในวันนี้ยังมีได้ฟังเสียงเพลงเพราะๆจากน้องกลัฟด้วยนะฮะ แล้วก็กิจกรรมสนุกๆบนเวที แต่วันนี้ได้ทราบถึงรายละเอียดของแคมเปญนี้แล้วต้องกราบขอบคุณอย่างสูงครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์นะฮะพี่กลางครับ และน้องกลัฟคณาวุฒิขอบคุณครับทั้งสองท่านยังคงอยู่ต่อบนเวทีครับ และในลำดับถัดไปขอเรียนเชิญคุณสุรัตดาสรุติลาวัลย์ครับท่านผู้อำนวยการสำนักผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีครับ พร้อมกับคุณจิตตินันท์เรือวีรยุทธ์นะครับท่านผู้อำนวยการกองจัดการความหลากหลายทางชีวภาพสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับคุณมนาเทศอนุวัฒน์นะครับท่านผู้อำนวยการใหญ่ Thailand Privilege Card ครับเรียนเชิญพร้อมกับคุณสุรีพรพงษ์พานิชครับท่านผู้อำนวยการกองตลาดภาคกลางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย